ฝนตกบ่ได้เว้นเด้เนาะ จีวรพระ สมมุติจูดนะ ยามไปเข้าหมู่จักเหม็นจีวรรูปใดแหน่ก็บ่จัก <laughs> เบิ่งต้นกลิ่นบ่ได้เลยนะ กลมกลืนกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวไปเบิด จักกุยผู้ใด <laughs> เดือนคล้อย เคลื่อนยับไปเรื่อยแล้ว ยินแต่หมอลำเขาลำ ลมเหนือล่อง ใกล้ทำนองออกพรรษานะ <laughs> ลมเหนือล่อง ลมเหนือพัดลงใต้ นกแจนแวนออกฮ้อง นกเขาออกขัน ปลาจับจ่ายย้ายสวยแล้ว บาด ลงห้วยลงหนองไป <coughs> เริ่มเข้าปลายฝนต้นหนาวนั่นนะ ปลายฝนต้นหนาว <coughs> แล้วก็ออกพรรษาแล้วก็บุญกฐินนะบาด หมู่เฮาก็มีโอกาสได้ไปปักกฐินในปีนี้ ผู้ใดบ่ทันมีชุดไหมกาบบัวใส่ก็ไปหาตัดเด้อ <laughs> ไปย่อผ้ากฐินถวายเพิ่นนะ วันที่ 17 วันที่ 18 19 ตุลาบ่ เฮาสิร่วมกันไปทอดกฐิน วัดพุทธเจดีย์ วัดพุทธเจดีย์นี่เป็นสาขาที่ 4 ของหนองป่าพงนะ มีตำนานประวัติเล่ามา พ่อแม่ครูอาจารย์พระมหาเถระเนี่ย ผ่านพ้นมา วัดนั้นมันก็มีเหตุแน่จังว่าคนอยากลืมมัน เจ้าอาวาสผู้ที่แรก อาจารย์ศรีนวลก็สึกไป บ่แม่นไปไล่ลูกได้เมียอยู่บันดงนั่นบ่ <laughs> อาจารย์ศรีนวล นี่แหละ ในหนังสือผู้ใดได้อ่านเทศน์ของหลวงปู่ชา เพิ่นย่างตรวจกุฏิพระเณรยามเพิ่นมีเวลา ไปเห็นกุฏิหลังหนึ่ง ห้วย สังกะสีโหว่อยู่ แล้วบ่เปลี่ยน แล้วบ่อันนี้ใหม่ เพิ่นก็เลยถามยามทำวัตรให้โอวาท กุฏิหลังนั้นมันกุฏิไผล่ะ <laughs> กุฏิอาจารย์ศรีนวล นะว่า เอ้า ก็คือบ่พากันเปลี่ยนสังกะสี คือจั่ง เอ้า ก็ว่าสอนให้ปล่อยวาง หรือสิสอนให้ <laughs> สอนให้ปล่อยวาง มันรั่วหม่องนี้ก็หยับไปหม่องหั้น มันรั่วหม่องหั้นก็หยับหนีไปหม่องนี้เอานั่นนะ อันนี้มันบ่แม่นปล่อยวาง มันปล่อยถิ่ม เพิ่นว่า ปล่อยทิ้งกับปล่อยวาง มันก็คนละอย่างอยู่ได้ เพิ่นว่า ทิดศรีนวล <coughs> แต่ก่อนหลวงปู่ศรีเพิ่นก็เที่ยวเส้นนี้แหล้ว หลังจากเพิ่นได้มาฝึกหัดนำหลวงปู่ชาแล้วออกไปตั้งสร้างวัดบ้านเปือย เพิ่นก็เที่ยวแถวบ้านขี้เหล็ก ออกมา ลัดออกมาบ้านหนองไฮลงไปนี่ ล่วงไปพุ้น หนองบักโทน นาเกษม ขึ้นไปพุ้น ดงหอยไปพุ้นนะ ทางเที่ยวเพิ่น เพิ่นออกเดินธุดงค์แถวนี้ หลวงปู่เที่ยง หลวงปู่ศรี หลวงปู่ทองรัตน์ นั่นนะ เพิ่นไปนำกัน เพิ่นเว้าให้ฟัง หลายวัดในเขตแถวนั้นที่เขาเห็นครูบาอาจารย์ไปได้เทศน์ให้ฟัง และเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ละหมู่บ้านก็เต้ากัน มอบที่ป่าช้าให้เฮ็ดวัด แต่กี้พระเฮาก็อยู่ในป่าช้าได้เนาะ ครูบาอาจารย์สมัยแต่กี้เพิ่นก็บ่ได้คิดอิหยังดอก บ่ได้คิดว่าสิไปสร้างวัด เฮ็ดโบสถ์ ฉลองโบสถ์หยังดอก อยู่บำรุงศรัทธาญาติโยม อยู่ประพฤติปฏิบัติไป วัดหนองไฮ วัดหนองบักโทน วัดสันติสุข วัดหนองหอย ดงหอยนาเกษมนี่ก็เกิดขึ้นจาก หลวงปู่เพิ่นเที่ยวอยู่แถวนี้ล่ะ ไปรับทีแล้วคือจังหวัดหนองไฮนี่ก็ ทิดศรีนวล อาจารย์ศรีนวลแต่กี้เพิ่นก็อยู่หนองประพงเนาะ ก็สิได้ออกไปอยู่หั่นตั่ว อยู่ไปอยู่มาเพิ่นสึก สึกไปได้ลูกได้เมีย มันก็ธรรมดาครับ พระบวชและสึกนี่เป็นเรื่องธรรมดานะ บ่แม่นเรื่อง พิเศษสังโกสังกาอิหยังดอก บวชอยู่บ่ได้ก็สึกไป ไปลองเบิ่งถ้ามันสงสัย การมีครอบมีครัวมันเป็นจั่งใดก็ไปลองเบิ่ง พอทิดศรีนวลสึกไปบาด อาจารย์สมบาด มาลูกศิษย์เพิ่นนั่นละ อาจารย์สม ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสต่อ เพิ่นก็พูดน้อยๆดอกอาจารย์สมนั่นก็ได้ ว่า อยู่ไปอยู่มาอาจารย์สมนี่ได้รู้จักอยู่มาทันอยู่นะ ได้อุปถาก ได้ฟังเพิ่นเทศน์ ได้รู้จักเพิ่นอยู่นะ อาจารย์สมอยู่ไปอยู่มา30 พรรษา อายุคนก็50 ปีถ้วน คือสิบวชแต่น้อยรู้จักเพิ่น สึกไปคือกันบาด หลังจากอาจารย์สมสึกไปก็ เปลี่ยนครูเปลี่ยนอาจารย์ก็ไปดูแล ไผก็อยากไปดูแล หลวงพ่อหนูแดง ก็อยากไปพัฒนา วัดป่าโนนสวรรค์ ว่ามันเป็นวัดพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ ฝากรอยมือรอยเท้าไว้ ก็อยากไปพัฒนา บ่มีพระอยู่ ก็ยังห่วงทางโนนสวรรค์ก็กลับไปอยู่โนนสวรรค์คือเก่า พอวันหน้าเขาไปอยู่ เพิ่นก็มักไปหันไปนี่ หลวงพ่อวันนาก็อยู่บ่แก่นก็ จั่งได้มาตกรุ่น ครูบาเอียง เพิ่นเอียงได้มาอยู่ต่อมา วัดพุทธเจดีย์ คนก็เลยบ่ค่อยรู้ ปานใด สาเหตุก็ย้อนว่าเจ้าอาวาส สึกหนีไปทั้งสองรูปนั่นบ่จัก <laughs> ไปบ่งามนามบ่คล่องปานใดเด้ ถ้าเบิ่งในข้ออรรถข้อธรรม เฮ็ดให้ไทบ้านเขาว่า โอ้ย เป็นจั่งซั้นดอก วัดนี่มันแหกบ่ดีตั๋ว ไผมาอยู่ก็สึก สิว่าจั่งซั้นบ่จัก ไปอยู่ใหม่นี่ก็บ่มีชื่อมีเสียง คนก็บ่ค่อยรู้จัก เสนาสนะก็สร้างไว้แต่พู้นแหล้ว รุ่น จารย์สมพู้นติ ห้องน้ำห้องใน ศาลากำลังบักใหญ่ หน้าต่างก็หลุดไปแน่แล้วล่ะ <laughs> เคยได้ยินหลวงพ่อดำรงเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นปรารภเว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นเคยคุยกับหมู่คณะอยู่ สาขาตั้งแต่ 1 ฮอด 10 นี่ วัดใดที่มันขาดการทะนุบำรุงปฏิสังขรณ์ซ่อมแซม มันซบเซาหลายก็อยากให้เบิ่งเป็นกรณีพิเศษ ผู้ใดมีกำลังนั่นนะ กรณีแบบนี้ ก็บ่ได้คิดว่าสิเข้าไปซอยปานนี้หรอก เหตุมันมี วาสนามันเกี่ยวข้องกัน ก็เห็นพลังดึงดูดจิตใจว่าเป็นสาขาต้นๆ ของหนองป่าพงแหละ ครูบาอาจารย์ก็ลืมไปเป็นส่วนมาก ญาติโยมก็ลืมไปคือกัน ก็เลยห้องน้ำเฮ็ดไปแต่รุ่นจารย์สม สมน้อยเขาเอิ้น เพิ่นก็มีเรื่องเล่าอยู่เด้ อาจารย์สมน้อยก็ได้ <laughs> ไปงานผ้าป่าไสไปบิณฑบาต ของก็เป็นพระเถระเนาะ 30 พรรษาก็บิณฑบาต ก็ออกหน้าพระแล้วนำแถวบิณฑบาต แม่ออกเขาก็สงสัยติล่ะ ว่า เณรจั่งใดจะมาบิณฑบาตออกหน้าพระ <laughs> เณรจั่งใดพระ ลาวว่า แม่ออกก็ยังต่ออีกอยู่ ก็สิเป็นคนกล้าเว้าแหน่บ่จัก พระจั่งใดคือผู้น้อยแท้ เพราะว่า ผู้น้อยผิดแม่งบ่ ลาว <laughs> อาจารย์สม เพิ่นเป็นนักเทศน์ที่แม่ออกฟังแล้วบ่ง่วงบ่หาวบ่นอนนั่นนะ เว้าได้หัวได้นี่กันเบิกบานกันไป อยู่ไปอยู่มาแล้วสึกไป คน 50 ปีผู้น้อยๆ เนาะ โอ้ย ไปไถไฮ่ไถนา ล้มพุบล้มพาบเด้อ จั่งว่าจารย์เพ็งลาวเว้าสู่ฟังอยู่ เห็นจารย์เพ็งนี่ก็อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าสันติสุขกันนะ นั่นก็สึกไปคือกัน มีโอกาสได้เห็นกันก็ได้ถาม เห็นจารย์สมจักเทื่ออยู่บ่ จารย์เพ็ง เห็นทีเดียวว่าสิถามก็บ่ได้ถามซ้ำดอก เห็นผาดผิว คือสิลำบากอยู่เพิ่นนี่ เป็นหยังจั่งว่าลำบาก ใส่เกิบสองสีแหม <laughs> ใส่เกิบแตะสองสี <laughs> นี่จั่งว่าเฮาได้ไปพิจารณาเบิ่งห้องน้ำมันมีอยู่จักห้องของเก่านั่น ก็เลือกใช้ ใช้ได้อยู่สองห้อง ก็เลยไปวางแผนกันเฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ดขึ้นมาหกห้อง จั่งว่าเอา มีพระพอกฐินสิได้ชวนศรัทธาญาติโยมไปพอได้กรานกฐินนั่นนะ ส่วนผ้าก็สำเร็จด้วยกรานกฐิน ส่วนองค์ประกอบอย่างอื่นก็ไปบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างนั่นทำนี่ไป ถ้ามันเหลือจากห้องน้ำหกห้องนั้น ก็สิว่าสิเฮ็ดห้องน้ำทางฝ่ายพระนี่จักสี่ห้อง วางแผนไว้จั่งซั้นนะ จั่งว่างานวันที่ 18 19 นี่ โอ้ ตรงกันหลายวัดนะ 18 19 ตุลานี่ วัดหลวงพ่อจันทร์กจิตก็ 18 19 คือกันนะ เฮาก็สิได้ไป 19 ยามเช้าบ่จัก พาญาติพาโยมไป กลางคืนก็สิบ่มีอิหยังหลายติ มาจัดกันง่ายๆ ยามเช้าก็สิเอาโรงทานไป คุยกับญาติโยมเพิ่น เอาโรงทานผัดไทยไป เอาโรงทานขนมจีนไป ไปเฮ็ดไปทำ ไปร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างศรัทธาให้เกิดกับญาติกับโยมนะ หามีญาติธรรมทางอื่นไปร่วมไปร่วมเป็นบุญเป็นงาน ญาติโยมผู้ใจอ่อนแอท้อแท้ก็สิมีจิตใจฮึกเหิมขึ้นมา ประกอบให้เกิดศรัทธา กระวีกระวาดอยากเฮ็ดอยากทำขึ้น ก็เป็นส่วนคือกันนะ จึงว่าผู้ใดบ่เคยเห็นสาขาที่ 4 ของหนองป่าพงก็ไปนำกันเด้อ ที่ 18 19 วัดป่าพุทธเจดีย์ หรือเขาเอิ้นวัดป่าบ้านหนองไฮก็เอิ้นนะ อยู่เขตอำเภอสำโรง ต่อเขต วัดต่อเขตเด้นั่น ต่อเขตระหว่างจังหวัดอุบลกับจังหวัดศรีสะเกษ เลยหั้นไปก็เป็นอำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษนะ อยู่ตะเข็บขอบจังหวัดพอดีนั่นเดียว <laughs> อ้าว หมู่เฮาก็เตรียมตัวไว้ ผู้ใดมีเท่าใดก็ทำบุญก็อย่าให้เจ้าของลำบาก เฮ็ดไป แบ่งปันไว้ กินทานไว้ มันจั่งบ่ตกทุกข์ได้ยาก ถ้าชีวิตยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็สิได้เสพผลในสิ่งที่เจ้าของให้แบ่งปันจาคะไป แม่นอยู่ปัจจุบันก็เป็นคนมีหมู่มีพวกเด้ คนบ่ขี้ถี่ขี้เหนียว บ่เห็นแก่ตัวนะ การให้ทานก็รู้จักเอามาชำระจิตใจเจ้าของ บ่ให้มันมีความตระหนี่ขี้เหนียว ให้เป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันไป ตามเหตุตามปัจจัยมัน บ่แม่นทานให้แล้วบ่เปลี่ยนแปลงเจ้าของจักเทื่อ เคยขี้เหนียวก็ขี้เหนียว เคยขี้ถี่ก็ขี้ถี่ เห็นแก่ตัวอยากได้เอาเป็น ห่วย มันก็บ่ ทานก็บ่เกิดผล บ่สำเร็จประโยชน์แล้ว ต้องทานแล้วมันต้องเกิดผล ให้เฮาจิตใจกว้างว่าแม่นน้ำทะเลพุ้นแหล้ว มันจั่งสิเป็นการทานแล้วสำเร็จประโยชน์ ถูกต้องตามหลักในทางพระพุทธศาสนา ทานเพื่อเอาชนะความตระหนี่ขี้เหนียวในจิตในใจเฮานี่ล่ะ มันบ่อยากให้ผู้ใดเด้ คือเว้าให้ฟังเมื่อคืนนั่นบ่ ช้าง พอออกมาแล้ว แม่มันปาถิ่ม ขาก็บ่สมประกอบ ขาหลังก็เจ็บ ขาหน้ามันคู่เหยียดตรงงอบ่ได้ ก็ยังมีเจ้าหน้าที่บ้าน เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ไปเห็น ได้ซอยกันออกมา ให้น้ำให้หยัง ให้อานม ประงบประหงมขึ้นมาจนปลอดภัย เขาก็สิรักษาต่อไปทางหน้า เห็นบ่ล่ะ แทนที่สิอดอยากอดน้ำตายอยู่ในป่าพุ้นก็บ่แม่น แต่ยังมีคนไปเห็นน่ะ บุญเคยทำไว้แต่ภพชาติปางใดก็บ่จักแล้วนะ แทนที่สิจบชีวิต แทนที่สิอยู่อย่างข้นแค้นลำบาก ของช้างออกมาได้มื้อเดียวเนาะ มาคิดเบิ่งเนาะ เหตุอิหยังบุแม่ปล่อยทิ้งไปนะ ก็สิส่วนของหมอเคยทำบุญไว้แต่ภพชาติปางก่อน ตัวถ้าเว้าตามหลักพุทธศาสนา เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จึงได้ไปเห็น โอ้ย เบิ่งเขาเฮ็ดนำ เขาเห็นช้างน้อย หามขึ้นรถนั่นน่ะ เนี่ย ผู้เดียวเนี่ยเอามาไว้บึงฉวาง สุพรรณบุรีนั่นนะ ใกล้หมอ ใกล้แพทย์ ใกล้ปศุสัตว์ เบิ่งดูแลกันไป เพิ่นยังว่าอย่าเป็นคนขี้ถี่ขี้เหนียว ฝึกให้ทำไว้ ปัจจุบันนี้ก็ได้รับแล้วล่ะ มิตรสหายหมู่พวก อึดกินอึดอยากก็บ่อดตายเด้ ถ้าคนบ่ขี้ถี่ขี้เหนียว เดี๋ยวเฮือนนั่นก็แบ่งให้ เดี๋ยวผู้นี้ก็เอิ้นไปเอานะ เพราะว่าเขาสงสาร ตอนมีก็บ่ขี้ถี่ขี้เหนียว ก็มีมิตรมีบริวารนั่นนะ เพิ่นจั่งว่าอยากรวยก็ให้ทานไว้ รวยจิต รวยใจ รวยหมู่ รวยพวกนะ มันเป็นจั่งซั้นในหลักพระพุทธศาสนา อ้าว ฟังไปซั่นละ